สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านและก็ สวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะฝากกดติดตามกด ให้กำลังใจคอมเมนต์ได้นะคะในแฟนเพจและ YouTube นะคะฝากทั้งสองช่องเลยนะคะ FC ที่น่ารักค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งจ้ะหัวหน้าจร๊ยวันนี้ รู้สึกว่าจะทำงานอืดๆเฉยๆยังไงเนาะด้วยบรรยากาศที่ร้อนมากถึงมากที่สุดเลยนะทุกคน กอไก่เยอะมากนะมากเนี่ยร้อนจริงๆนะคะทุกคนค่ะหัวหน้ากำลังเริ่มแต่งข้างแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็อยู่คนเดียว ไม่มีใครมากวนเนาะ ไม่มีใครมาให้กวน <laughs> โอ้ยหัวหน้าเอ้ยหัวหน้า เหงาเลยทีเหงาเลยสิ โอ้ นี่แหละแกล้งเขาไว้เยอะอ่ะเขาแกล้งให้อยู่คนเดียวเป็นไงอ่ะ <laughs> เขาให้แกล้ง แค่พองามตัวเองแกล้งเขาเยอะเขาก็พากันไปหมดเลยไม่มีใครอยู่กับหัวหน้าจร๊ยเลยไม่ใช่หรอกนะคะทุกคนก็มีหน้าที่เนาะอันนี้แซวหัวหน้าจร๊ยเล่นเนาะเขาก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบของแต่ละคนเนาะเป็นว่าหัวหน้าก็ทำคนเดียวไปเอื่อยๆเฉยๆไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ถ้ายิ่งเร่งแรงนะเหมือนอย่างเมื่อวานก็มันก็อุณหภูมิมันร้อนหรือเปล่าเครื่องมันร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นหัวหน้าก็จอดพัก เครื่องของไอ้น้องแคทอยู่นะทุกคนค่ะแต่ด้วยเหตุอันใดอันนี้เจ๊พึ่งก็ไม่รู้หรอกเนาะอาจจะพูดถูกพูดผิดบ้างเนาะ เห็นเขาจอดเราก็เขาอาจจะอยากพักก็ได้ไม่ใช่รถอยากพักนะคนอยากพัก <laughs> ตอนนี้ร้อนมากเลยทุกคนค่ะไม่อยากจะวัดองศาอุณหภูมิเลยค่ะทุกคนเลย นี่มะนาวนี่ยืนถือแดดอยู่โอ้ยถือร่มกันแดดอยู่นะคะทุกคนค่ะ โอ้ยสงสารหัวหน้าเดีเนาะ เพราะไม่จะได้ไปหาแลนหาไอ้ น้ำเกลือแร่น้ำสมน้ำยังไม่ให้กินดิเนาะนอนนอนนอ โอ้อยู่ในห้องคนเดียว ดีแต่ว่าแอร์น้องแคทก็เย็นอยู่ หัวหน้าจร๊ยเริ่มเก็บข้างมาแล้วนะคะทุกคนค่ะจากฝั่งโน้นค่ะเอาฟันปีศาจเก่าๆขึ้นมาแล้วนะ อาจจะดูทางนี้อาจจะดูไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันย้อนแสงนะทุกคนค่ะใช่มันย้อนแสงนี่ดูนะคะสระที่หัวหน้าจร๊ยเริ่มตกแต่งด้านล่างก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะคะทุกคนค่ะสวยงามอารามตามาพอสมควรแล้วค่ะแต่ยังไม่ คะแนนเต็ม10ก็ยังไม่ได้ถึง10หรอกนะคะ ทุกคนคะก็ยังต้องลงไป เคลียร์ดินด้านล่างอยู่นะคะ แต่หัวหน้าจร๊ยก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนี่เห็นนะจากนู่นจากแต่ก่อนเนาะโอ้คืออยากเอา before after มาให้ดูแต่ว่าเนาะโอ้แต่ FC ท่านใดเธอเคยชมมาก่อนนี่ก็จะรู้ได้นี่เนาะเห็นไหม นี่ดูก็แกเก็บคางมาเสร็จแล้ว เก็บไว้เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ ออกมานี่ออกมานี่ เก็บขอบเก็บอะไรหมดแล้วด้านล่างนะจ๊ะ นี่ตะเลือกค้าง นี่ข้างๆลายด้านบนนี่ ต้องไปดึงต้องอะไรอีกนะคะ ทุกคนค่ะแล้วตรงนี้ต้องเอาดิน โกยดินขึ้นมาถม ตรงที่ทางขึ้นทางลงเด้อค่ะ ทุกคนค่ะนี่เห็นไหม ดูเถอะ เหลืออีกเยอะอยู่ค่ะ งานของหัวหน้าจร๊ยสงสัยจะต้อง ทำไปเรื่อยๆนะคะ หัวหน้าจร๊ยค่ะ จะเพิ่งเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ FC ก็เป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยด้วยเด้อนี่เด้อ ทำงานอยู่คนเดียวเหงา เปล่าเปลี่ยวหัวใจ มี FC บอกว่าโอ้คุณปู่ไม่น่าเสียเลยตาตาจะได้ช่วยหัดขับไปด้วยในตัวเนาะคุณปู่นี่ ด่วนอยากแต่จะกลับไปนอน คุณปู่เอาเปรียบน้องแคทมากเลยนะคุณปู่นะอย่าให้ได้คันใหม่มานะถ้าได้คันใหม่มาแหมเดี๋ยวจะจัดให้ซะเลยนี่ ให้คุณปู่อยู่นั่นแบบถาวรเลยไม่ต้องออกมาเลยเนาะคุณปู่เนาะ อ่ะอยู่กับหัวหน้าจร๊ยเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะพักเที่ยงกันแล้วหรือยังเอ่ยพักผ่อนบ้างนะคะท่านใดที่พักผ่อนก็เอาให้เต็มสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยนะคะ วันพักผ่อนของใครหลายๆ คนและวันทำงานของใครหลายๆ คนนะจ๊ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยเด้อ FC เอ้ย ร้อนแรงได้นี่นะไม่ใช่ร้อนไม่แรงนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่ อุณหภูมิเปลี่ยนผันโอ้ย วันเดียวมีสามฤดูกาลเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็น ร้อนโอ้ยจะอะไรต่อมีอะไรเราทุกคนเนาะ อ่ะ เราก็อยู่กับหัวหน้าจร๊ยไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนค่ะ หัวหน้าจร๊ยท่านอยู่ในแอร์ท่านก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไรดอกที่พึ่งเลยอยู่ยืนถ่ายก็จะร้อนขาดาค่ะ เพราะว่าอารมณ์กลางได้แต่หัวนะ เอาเถอะค่ะ เพื่อ FC ที่น่ารักของเจ๊พึ่งค่ะ อยากจะได้เห็นการทำงานตอนกลางวันแฉกๆเลยค่ะ ทุกคนกลางวันแฉกๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ หัวหน้ากำลังใช้สมาธิวันนี้ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาในเก๋งรถนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไปกวนเขาไม่ได้หรอก เพราะว่า มาพาเขาไปกินข้าวเมื่อเที่ยงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็น มีความรู้สึกเหมือนแบบ เหนื่อยๆนะคะ หน้าอาจจะเหนื่อยๆอิดโรยหน่อยนะคะ หน้าตา ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ตาตาไปซื้อกาแฟมาให้กินนะมา งานนี้ใช้สมองเยอะพอสมควรค่ะทุกคนค่ะเสร็จงานนี้หัวหน้าจร๊ยสิหัวงอกออกเต็มหัวแท้ๆเลยค่ะทุกคนค่ะใส่สมองหลายเขาว่าคนใส่สมองหลายหัวงอกไม่ไหวแม่นบอกค่ะผมงอกไหวแม่นนะ สงสัยแท้ๆเลยหัวหน้าจร๊ยนี่ โอ้ รีดเทศไปเอา จะทำอะไรแบบไหนดอกเด้อเอาทำเอาอะเจ๊พึ่งก็ยื่นให้กำลังใจอยู่นี่แหละจ้า เป็นห่วงเป็นใยคือเก่าแหละแต่ช่วยอะไรไม่ได้ดอกเด้อได้หาแต่ข้าวหาแต่น้ำไม่กินนั่นแหละจ้า เนาะทุกคนเนาะ หน้าที่ของเราเราก็ทำให้ดีที่สุดเขาหน้าที่ของเขาเขาก็ทำให้ดีที่สุดเนาะ ดีแต่ว่าเปลี่ยนฟันใหม่ทุกคนค่ะพอจะเปลี่ยนฟันใหม่มากก็คือจะเบาแรงไปหน่อยเนาะ จวดจาดอยู่ แต่ไม่กระชับกระเฉง พองานนี้มันต้องละเอียด จะได้ไม่ต้องมาเดินซ้ำทำซ้ำอีกนี่นะคะทุกคนคะคือเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเนาะพอเก็บรายละเอียดได้มากที่สุดงานเราก็จะเหลือน้อยลงที่สุดเนาะเราก็จะได้ นับวันได้เลยว่าเราจะเสร็จอีกกี่วันกี่วันเนาะแต่ตอนนี้เจ๊พึ่งก็คิดว่าน่าจะอีก ก็ใกล้ๆจะสิ้นเดือนนู่นแหละว่าเนาะค่ะเนาะหาคอยดูหัวหน้าจร๊ยท่านจะไปยังไงทำยังไง แต่เมื่อเช้าท่านก็น่าจะทำไปได้เยอะอยู่ อันนี้เหลือภาคบ่ายนี่แหละรอดด้วยไรด้วยเนาะทุกคนเนาะ สู้เด้อสู้เด้อฮะ สู้ไปถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนนั่นแหละ เดินมาดึงมา เก๋ามาเรื่อย โอ้ เฮียสาก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเด้อทุกคนเอ้ยเฮียสาจะเป็นไงเบิ้งดอกนี่ ซ่อมได้ยังเซตยังดูเฮียสาก็ได้ไม่ได้ไปเห็นเลยไม่ได้ไปถ่ายให้ FC ได้เห็นเลยเนาะที่ว่ารถเฮียสาไม่สบาย เพราะว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนหัวหน้าจร๊ยเลยไม่ได้ ไปดูเฮียสาเลย หัวหน้าทำอะไรเนาะ ให้ตั้งเกาดินไปอีกอะ จะเขาทำอะไรดอกพี่น้อง เจ๊พึ่งก็พูดไปมั่วแหละ จะถูกจะผิดดอกเขาจะด่าเอาเถอะล่ะ เขาจะด่าเอาก็ย้อนแต่พูดผิดพูดถูกนี่ละวะเนาะแต่เขาไม่ด่าดอก เขาก็จะหัวเราะอีพูดมั่วเขาว่า <laughs> ก็จะพูดมั่วอีกแหละ สุดยอดเลยเนาะหัวหน้าจร๊ยเอ้ย เจ๊พึ่งละร้อนแทน ดูเถอะ เอาพูดไปเกาไปเอาทำไรก็ทำเอา โอ้ พูดแดดนะสุดยอดเลยนะ FC จ๋า ร้อนมากเลยนะนี่ ไม่ใช่ร้อนไม่มากนะร้อนอย่างมากมากมากเลย วันนี้ให้ได้ตะเกามาถึงตรง ทางขึ้นทางลงนี่ก็คือจีก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีเวลาอีก กว่าจากนี้ไปถึงค่ำก็น่าจะเกามาถึงเลยวะเนาะ หรือเปล่าเอ่ยหรือยังไงก็ไม่รู้ดอกค่ะอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ที่ กดติดตามกดให้กำลังใจเรามาเนาะทุกคนเนาะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะเจ๊พึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายให้นะคะเพราะว่าติดธุระก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เนาะแต่อันนี้ตอนบ่ายไปถึงเย็นก่อนน่าจะได้ถ่ายให้ได้ชมก็ฝากกดติดตามกดชม เขามาชมในช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเยอะๆเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องเราด้วยเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อคอมเมนต์ที่มีมาให้เด้อขอบคุณมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวจี มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆแหละจ้าสำหรับการทำงานของหัวหน้าจร๊ยเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าจะเพิ่งร้อนแรงเด้อเดี๋ยวให้แบบสัก บ่ายแก่ๆหน่อยเดี๋ยวจะเพิ่งจะมาถ่ายให้ชมอีกเนาะว่าหลังจากที่หัวหน้าจร๊ยทำตรงนี้ไปแล้ว หลังจากทำเสร็จไปแล้วจะประมาณไหนแบบไหนยังไงเนาะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะ รักและคิดถึง FC คนเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านเด้อจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย